มหัศจรรย์ Rise 90 วันเพิ่งจบไปค่ะทุกคนแบบมัน Amazing มากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสิ่งที่บุตรได้นะก็คือทุกคนคือบุตรอะเบา รู้สึกเบาขึ้นไม่ใช่น้ำหนักเบาค่ะแต่ใจเราอะเบาขึ้นซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่มันสำคัญมากๆนะคะหลายๆคนอะเครียดนะคะแล้วก็ไม่มีความสุขไม่รู้ตัวความถี่มันจะต่ำพลังงานจะตกนะคะทุกคนแต่การเริ่มต้นวันเช้าดีๆด้วยเรื่องที่ดีๆการหัวเราะนะคะแล้วก็เรียนรู้จากครูเก๋เนี่ยค่ะทำให้เราแบบค่อยๆเปลี่ยนค่อยเนี่ยมันก็ค่อยๆออกไปค่ะและบุตรก็ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะคะได้ความมั่งคั่งกลับมาที่แบบว่า งงก็คือได้ขึ้นตำแหน่งแบบง่ายๆงงๆเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่สุขภาพนะคะความสุขความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ดีขึ้นนะคะคือเราจะได้เรียนรู้จากครูเก๋นั่นแหละค่ะแล้วก็การแบ่งปันของเพื่อนๆใน Rise นะคะซึ่งอันเนี้ยบุตรขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ และข่าวดีค่ะสำหรับครูเก๋เปิดให้รับสมัครคนใหม่ก็คือตอนนี้สมัครกันมาได้เลยนะคะเริ่มวันที่ 12/12 นะคะแล้วก็ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือบุตรจะมาสอนนวดท้องด้วยค่ะ ทุกเช้าเลยแล้วก็แชร์วิธีการปรับพฤติกรรมเพื่อระบบย่อยที่ดีขึ้นนะคะ ลำไส้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็ สมัครกันเข้ามา ข่าวดีต่อไปค่ะคือต่อไปจะไม่ใช่ตี 5แล้วนะคะแต่จะเป็นตี 5:55ค่ะสายขึ้นมาหน่อยตื่นสายขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันดีมากจริงๆนะคะเอาง่ายๆค่ะทุกคนตี 5:30แต่คนเข้าซูมไม่ต่ำกว่า100 100ทุกวัน นะถ้าไม่ดีจริงทำไมคนถึงเข้าเอาง่ายๆแค่นี้เลยนะคะใครอยากเห็นบรรยากาศนะไปดูไลฟ์เช้านี้ไปดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็สมัครกันมาค่ะเพราะว่าบุญมั่นใจค่ะว่า Rise นะคะจะทำให้เราเนี่ยชีวิตดีขึ้นได้นะคะ แนะนำจริงๆเพราะบุตรเป็นคนหนึ่งที่แบบเข้าคอร์สมาเยอะมากนะคือบุตรแบบเป็นนักพัฒนาตัวเองแบบเรียนรู้สารพัดเสียเงินเป็นแสนเสียเงินเยอะมากบินไปถึงออสเตรเลียพูดเลยว่า Rise ค่ะ ประหยัดที่สุดใน3โลก <laughs> และได้ผลจริงเพราะอะไรเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันต้องเปลี่ยนอ่ะไม่เปลี่ยนยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ แต่นึกออกปะคือเราไปสัมมนาอย่างเงี้ยมันสั้นคือมันแบบ4วัน7วันกลับมาเจอบรรยากาศเดิมๆสภาพเดิมๆก็เป็นเหมือนเดิม ค่ะฉะนั้นน่ะบุตรเชิญชวนนะ เชิญชวนทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่า มันได้รอบด้านเลยอ่ะแล้วมันก็เปลี่ยนไปแบบสบายๆแฮปปี้ดีดา หวังว่าจะเจอกันนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกและยังไม่ได้เข้า เข้าซะนะคะ จะได้มา happy ดีดาไปด้วยกันนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็สอบถามเพื่อนคุณนะ ที่เป็นสมาชิกที่แชร์คลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือใครเป็นเพื่อนบุตรติดตามบุตรอยู่แล้ว สอบถามบุตรได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุตรแนะนำค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ หวังว่าจะได้เจอทุกคนเลย ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สมาชิก Rise ขอบคุณครูเก๋นะคะ ขอบคุณ
90 วันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ
happy มากๆ สิ่งที่ครูเก๋ทำอ่ะ
มันไม่ได้แค่ปอกหัวหอมอะบอกครูเก๋พาเราแก้ผ้าถอดเสื้อผ้า แล้วถ้าใครมีแผลอะครูเก๋จะแบบว่า ต้องสะกิดเหมือนเวลาไปโรงพยาบาลแล้วหมอแบบว่าขูดเอาแบบว่าอะไรนะ ไอ้แผลหรือว่าสะเก็ดออกไปแล้วก็ล้างแบบ ต้องเอาให้แบบอย่างขนาดนั้นนะคะ คือมันต้องขุดกันขนาดนั้นเลยอะเพราะว่าครูเก๋ไม่ปล่อย ครูเก๋ไม่ปล่อยจริงๆครูเก๋แบบอยากให้ทุกคนได้แบบเราไม่ได้แค่มารับอะค่ะแต่เรามาส่งพลังให้กันและกัน ขอบคุณมากๆค่ะ